วันนี้มีพระสึกเพิ่มนะครับล่าสุดก็คืออดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรครับที่เพิ่งจะลาสิกขาไปครับหลังจากเมื่อวานนี้จริงๆยังปฏิบัติศาสนกิจตามปกติช่วงเย็นๆค่ำๆก็มีหลักฐานเป็นแชทคุยกันผ่านไลน์มีภาพออกมาในโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆนะครับก่อนที่ช่วงเช้าจะลาสิกขาไปขณะเดียวกันตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยถูกร้องเรียนครับทั้งเรื่องการเสพเมถุนและมีประวัติเชื่อมโยงกับการทุจริตเงินเมื่อ7 ปีที่แล้ว
ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้า ที่เคยล่วงเกินประมาทพลั้ง ต่อท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าก็ดีและหลังก็ดีหลังก็ดี ขอท่านทั้งหลายได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ถือโกรธโทษเคืองใครถือว่าเป็นไปตาม วาระกรรมของข้าพเจ้าจึงขอ อโหสิกรรม แก่ทุกท่านและก็ขอทุกท่านนั้น ยกโทษอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าโดยเถิด
สาธุ
ภาพพระเทพวัชรสิทธิเมธีอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงและอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับทำพิธีลาสิกขาที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ครับเมื่อเวลา 9:39 น.นะครับมีพระธรรมวชิราภรณ์หรือเจ้าคุณฤทธิ์เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระอารามหลวงเป็นสักขีพยาน
ด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมข้าพเจ้า ที่เคยล่วงเกิน
ซึ่งอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรได้กล่าวขออโหสิกรรมกับผู้ที่เคยล่วงเกินครับ
ท่าน ต่อท่านทั้งหลาย
ด้านอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นหนึ่งในพระผู้ใหญ่ที่พบข้อมูลมีความเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟตั้งแต่ตกเป็นข่าวอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรยืนยันมาตลอดนะครับว่าพร้อมให้ตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงจนกระทั่งมีภาพถ่ายลักษณะที่ไม่เหมาะสมเป็นหลักฐานจึงลาสิกขาในวันนี้ครับ
นอกจากนี้พระเทพวชิระสิทธิเมธีได้ส่งหนังสือลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงและเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรผ่านพระผู้ใหญ่นะคะโดยเนื้อหาในหนังสือลาออกให้เหตุผลว่าเพราะตกเป็นข่าวด้านลบทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับคณะสงฆ์และเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อปี 2564 ยังรักษาอาการอาพาธจึงไม่สะดวกต่อการปฏิบัติศาสนกิจรวมถึงต้องไปดูแลบุพการี หลังอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรลาสิกขาค่ะทีมข่าวไทย PBS เข้าไปสังเกตการณ์ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงก็พบว่าบริเวณกุฏิสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรถูกปิดเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆไม่มีพระสามเณรบุคคลภายนอกเข้าไปบริเวณดังกล่าวและไม่พบการเข้ามาขนย้ายทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนที่บริเวณพระอุโบสถหลวงพ่อเพชรครับพระสงฆ์ก็เตรียมจัดสถานที่เพื่อทำการสวดมนต์เย็นตามปกตินะครับแต่ไม่มีการนำเก้าอี้ที่นั่งสำหรับตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดออกมาวางไว้เหมือนทุกครั้งครับ ด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรนะครับบอกว่าหลังจากนี้ครับถ้าตำรวจจะเข้าตรวจสอบทรัพย์สินหรือเส้นทางการเงินทางสำนักพุทธก็พร้อมช่วยประสานให้เกิดการเรียบร้อยนะครับส่วนการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงต้องรอความชัดเจนจากคณะสงฆ์อีกครั้งครับ
ในส่วนของสำนักงานก็น่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนครับท่านลงพื้นที่เราก็ร่วมลงพื้นที่ประสานกับคณะสงฆ์ครับ
อืมครับผมแล้วเจ้าวาดรูปใหม่กับ เจ้าคณะนี่จะแต่งตั้งกันยังไง
ในส่วนของ เจ้าคณะจังหวัดเนาะในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดก็ต้องให้ทางเจ้าคณะผู้ปกครองขึ้นไปนะครับท่าน พิจารณา ในลำดับเบื้องต้นก็น่าจะเป็นการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนก่อน
เมื่อตรวจสอบประวัติย้อนหลังของพระเทพวชิระสิทธิเมธีค่ะเคยถูกชาวบ้านรวมตัวกันร้องเรียนสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรให้ตรวจสอบพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์ปาราชิกโดยเหตุเสพเมถุนและทุจริตงบประมาณเมื่อปี 2559 แต่ว่าการสอบสวนยังไม่เรียบร้อยเจ้าคณะพิจิตรได้ทำหนังสือร้องเรียนอดีตผอ.สำนักพุทธศาสนาจนถูกย้ายก่อนเกษียณเมื่อปี 2564 ต่อมาปี 2566 ค่ะมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามหรือวัดบางคลานมีความรุนแรงเกิดขึ้นอดีตพระเทพวชิระสิทธิเมธีซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็ได้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวกันสอบถามถึงความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบพฤติกรรมที่เคยร้องเรียนแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าค่ะ
พระผู้ใหญ่อีกรูปครับที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟนะครับก็คือพระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกครับถึงวันนี้ยังไม่เจอเบาะแสนะครับหลังหายออกจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมครับทีมข่าวสอบถามไปที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราชมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งพระราชรัตนสุธีมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์แห่งนี้นะครับแต่ก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ยิ่งตรวจสอบยิ่งสร้างความผิดหวังให้กับพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมากนะคะจนถึงเวลานี้การตรวจสอบพระที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสีกาล่าสุดมีพระลาสิกขาเพิ่มรวมแล้วเป็น9รูปค่ะ ตั้งแต่กรณีเจ้าคุณอาจลาสิกขาเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มีพระลาสิกขาแล้ว9รูปค่ะรูปล่าสุดก็คือพระเทพวชิระสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะคะจริงๆเมื่อวานยังคงปฏิบัติศาสนกิจตามปกติแต่ว่าช่วงเย็นค่ะปรากฏว่ามีแชทคุยกับสีกามีภาพแชทแล้วก็คลิปภาพต่างๆเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆจนมาถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าลาสิกขาแล้วที่วัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ส่วนพระที่ถูกพาดพิงแต่ยังติดต่อไม่ได้แล้วก็ยังไม่ยืนยันสถานะนะครับก็คือพระราชรัตนสุธีครับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่วันนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็มีภาพเผยแพร่ออกมาในโซเชียลมีเดียครับกล่าวหาว่าพระนั้นไปเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับสีกาด้วย ส่วนพระที่ถูกกล่าวหาและยังเป็นพระภิกษุนะครับก็คือพระเทพปวรเมธีหรือเจ้าคุณประสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครครับ เมื่อวานนี้ที่วัดเนี่ยแถลงข่าวนะครับบอกมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าคุณประสิทธิ์แล้วครับ
ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวสำคัญมีรายงานข่าวว่าที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะคะมีกระแสข่าวว่าเจ้าคุณประสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเข้ามารายงานตัวหลังจากหายไป1สัปดาห์ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากเข้าไปสักพักหนึ่งก็มีบุคคลสวมชุดสีดำเดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถกลับไปซึ่งขณะนี้ยังไม่มีคำยืนยันเรื่องการลาสิกขาค่ะ